กาม่ามั่นใจเมืองทองพร้อมบู๊ไทยลีก อัปเดตอาการเจ็บสองแข้งต่างชาติ ควันหลงหลังจากที่พลพรรคกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด เปิดบ้านเสมอกับทัพฉลามชล ชลบุรี เอฟซี สองต่อสอง ในศึกไทยรัฐบิ๊กไฟว์ปรีซีซั่นคัพ เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนไทยลีก สองพันยี่สิบ จะกลับมารีสตาร์ทในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ ล่าสุด อเล็กซานเดร์ กามา กุนซือใหญ่ของทีมได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมผ่านล่ามส่วนตัวว่าเป็นเกมที่ดีครับ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ก็รู้ว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องที่มีการถ่ายทอดสด ดังนั้นผมรู้สึกได้ว่าตัวนักเตะเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันเข้ามาก่อนที่ลีกจะเริ่มต้น ซึ่งเป็นเกมที่ดี โดยเฉพาะครึ่งหลังเราสามารถใส่ในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของความเข้มข้น เรื่องของการจบสกอร์ที่ดีกว่า ไม่ใช่ว่าครึ่งแรกไม่ดี แต่ในเรื่องของจังหวะสุดท้าย เราทำได้ไม่ดีพอ แต่ผมก็พอใจในเกมนี้ ซึ่งผมมั่นใจว่าในสัปดาห์หน้าเราจะพร้อมสำหรับไทยลีกแน่นอน เฮดโค้ชชาวบราซิลยังอัปเดตอาการบาดเจ็บของลูคัสโฮชา กับซาร์ดอร์ มีร์ซาเยฟ สองแข้งต่างชาติเพิ่มเติมด้วยว่า ทั้งสองคนมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย ซึ่งผมก็ไม่อยากที่จะเสี่ยง ดังนั้นก็ต้องรอดูในสัปดาห์หน้า ถ้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ยังไม่อยากจะส่งลงไป ซึ่งมันมีความเสี่ยงหากเกิดการเจ็บซ้ำ และไม่ได้เจอเกม official มานานแล้วด้วย ซึ่งจริงๆ ผมก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะผู้เล่นที่เหลือก็เชื่อศักยภาพทุกคนอยู่แล้ว สำหรับ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด มีโปรแกรมลงทำศึกไทยลีกหนึ่ง ซีซั่น สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า โดยจะบุกไปเยือนค้างคาวไฟ สุโขทัย เอฟซี ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน หกสาม ที่สนามทะเลหลวงสเตเดียม จังหวัดสุโขทัย เวลา ยี่สิบ นาฬิกา